ep สอง มาระบายสีกัน เอาเสื้อเป็นเสื้อเรืองแสงดีกว่า อืบอ๋อหยิบมาถึง มุมมุมกล้องนี้ดีกว่า อี พี หนึ่งอีกอะ เราจะใช้สีนี้แหละ สีเรืองแสง เพราะเราชอบมาก มันจะได้เห็นชัดๆเลย กบเราอยู่ไหน อึ๊บ ขอเหลาสีแป๊บหนึ่งนะ แหลมเปี้ยง เวลาไม่มีอะไรทำเราก็ชวนกันคุยได้นะ แล้วเราขึ้นก่อน รีบเหลามันจะได้ไม่ค่อยยาว คลิป อี พี หนึ่งโคตรยาวอ่ะ ไม่ อุ้ยมันเห็นกบเหลาอ่ะ โอ้ช่างเถอะ ต่อไปกางเกงสีเขียว สีก็คือแบบสู้ชีวิตมาก ขอเหลาอีก สีนี้สู้ชีวิตสุดๆต้องใช้ให้ คุ้มและนิดหนึ่งต้องใช้นิดหนึ่ง จะใช้สามสีนะ เราจะใช้สามสีเรืองแสงเขียวเหลืองแล้วก็ชมพูที่เรืองแสงได้ มันจะค่อยเข้ากัน ธีมสีนีออน อันนี้คือรีบมากเพราะว่าคลิปมันจะยาว นี่สีเขียวแบบ เขียว ใช้แป๊บเดียวดูแล้วอ่ะไม่กล้าเหลาเลยก็สีมันเล็ก ต้องเหลามันดีสีนี้กับสีเหลืองเข้ากันมากๆมันจะมีการเทสสีก่อนด้วยนะ ไม่ สีเหลือเท่านี้ ไม่ใช่ละ อุ้ย นี่ แป๊บนึง คิดก่อนจะระบายตรงไหน อ๋อระบายสีตรงเนี้ยตรงแก้มมันมันน่ารัก ระบายนิดเดียวเพราะสีชมพูก็พอๆกันกับสีเขียว แถมสีน้องละมุนมาก อื้อหือละมุนสุดๆเก็บ ใช้แค่นี้ ผม ผมสี สีที่เราชอบแล้วแหละสีฟ้า สีดำกับดำน้ำตาลน่าจะสวยตาตก อันนี้สีอะไรเอ่ย อ๋อสีนี้สวยเอา เอาแล้วจะปิดทำไมวะเนี่ย เริ่ม เราจะเริ่มจากระบายสีดำ ถ้าสีดำคือสีที่เราชอบ แต่ถ้าผสมกับสีม่วงน่าจะสวยกว่า แต่ว่าเราจะใช้สีดำ สีคอลินจะมีความดีกว่าก็คือ สีมันเนียน ส่วนสีมาสเตอร์อาร์ตจะดีกว่าคือสีมันสด มันมีข้อดีกับข้อเสียต่างกัน สีมาสเตอร์อาร์ตมันจะมีผงผงออกมาเยอะกว่า สีคอลินจะไม่ค่อยมี แต่ข้อเสียคือสีมันไม่ค่อยสดไง ก็ช่างเถอะ มันก็สวยเหมือนกันอีกแบบเราทำวันพฤหัสก็คือสิ่งที่เราไม่ได้ไปเรียนก็จริงเพราะว่าคุณครูไปประชุมทั้งสองวันแน่ คุณครูไปประชุมสองวันก็ดี ทำ ติ๊กต็อก พวกทำคลิปทำอะไรต่างๆก็ได้ แต่ว่าการบ้านเหลือแค่อังกฤษกับอ่านหนังสือนี่ เราต้องมาพักผ่อนกันบ้างอะเนาะมีใครขี้หวงเหมือนเราบ้าง เวลาเพื่อนมาขอยืมสีนิดสีหน่อยเราก็ไม่ให้นะ แต่ถ้าเป็นเพื่อนที่เป็นเพื่อนสนิทอะ เออใช้ก็ได้อะ ก็ให้เพื่อนสนิทใช้ ส่วน ก็บอกกับเพื่อนสนิทว่าใช้แล้วเราด้วย เคยชอบเป็นแบบนี้มาก ใครเคยเป็นบอกมาเลยนะโอ้พอระบายในกระดาษนี้แล้วมันไม่สวย ชอบใช้สีเมจิกมากกว่า สีเมจิกสองสีก็สวยอะ แต่สีไม้มันไม่สวยดิ โอ้ไม่ก็สีหักเต็มเต็มแล้ว อี พี หนึ่งยาว อี พี นี้ยาวแน่นอน ทุกคนอย่าเพิ่งออกจากคลิปนี้นะ ดูตอนจบให้จบเลยแหละ ว่ามันจะสวยขนาดไหน ผมน้องน่ารักมากเลย เออ สวยจริง ระบายไปมามันก็สวยเหมือนกันนะ ใส่สีขาวดีกว่า ให้มันเนียนเนียน ถึงมันจะไม่สี มันไม่ใช่สีเอาไว้ blender แต่มันก็สามารถช่วยให้เนียนกริบได้ แต่ว่าสีขาวอันนี้มันออกเหลืองๆ ไม่เหมือน Master Art ดีเวอร์อะ แต่ว่ามันก็มีข้อดีเหมือนกันคือผงมันน้อย อือหือ แถมข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือ ตุนยากมากเลย ขอข้ามเลยละกันนะทุกคน อันนี้ข้ามจริงๆ พูดจริงไม่ได้พูดเล่น ตัดมาตอนข้าม เสร็จแล้วต่อไปจะเขียนลายเซ็นเอง สีเขียวสีที่รักหายไปไหนอ้ออยู่นี่ เขียนให้ดูค่ะ เขียนแบบเนี้ย อืม Flow Focus ชื่อภาษาไทย ชื่อภาษาอังกฤษ ชื่อภาษาอังกฤษ ปจุดสาม น่ารัก โอเค บ๊ายบาย